ต่อไปข้อย่อยสุดท้ายของข้อ 7 แล้วนะคะ คือข้อ 7.6 โจทย์เนี่ยให้เราพิสูจน์ว่า a ลบ b คูณ c เท่ากับ ac ลบ bc อันดับแรกเราให้ a b c d นะคะ เป็นจำนวนเต็ม ทีนี้เราก็จะได้ว่าเนื่องจาก a ลบ b คูณ c เท่ากับ เราจะทำในวงเล็บนะคะ ให้เป็น a บวกลบ b แล้วก็คูณด้วย c ค่ะ ทีนี้เราก็จะเห็นได้ว่า c เนี่ยสามารถแจกแจงการคูณเข้าไปในวงเล็บได้นะคะ เราก็จะได้ว่า a c บวกลบ b คูณ c เราลองสังเกตว่าลบ b ของเราเนี่ยเป็นตัวผกผันของ b ใช่ไหมคะ ทีนี้บรรทัดถัดไปเราก็จะได้ว่า ac บวกลบ 1 คูณ b บวก c ค่ะ ต่อไปก็เท่ากับ ac ลบ บวกด้วยลบ 1 คูณ b คูณ c แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ว่า ac บวกลบ bc เราก็จะได้แล้วว่า ab ลบ bc ทีนี้เราก็ได้แล้วว่าตรงนี้เหมือนกับตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปการพิสูจน์ได้ว่าดังนั้น a ลบ b คูณ c เท่ากับ ac ลบ bc